สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่สามมิถุนายนเนาะ ขึ้นมาเก็บเห็ดแล้ว นี่ อยู่ขอบทางอยู่ใต้อุ้มไม้อุ้มนี่ว่ามันสิบ่มีกำลังสิไปละ สิบสามเออวันที่สามมิถุนาปีหกแปด ขึ้นเขาอีกครั้งนะจ๊ะ เสบียงเฮาก็ เช่นเคย ขาเฮาก็ทักทิ้งไว้นี่ล่ะให้เราเกิดไหม รอบหน้า รอบหน้าเราก็สิขึ้นไหมอยู่หม้องเก่า จ้ะ เฮาก็มาเก็บเห็ดเฮาเฮ็ดแบบนี้ประจำเนาะ เพื่อแบบว่า รอบหน้าเฮาสิบ่ได้ไปหาไกล คิดว่าน่าจะมีแค่นี้เนาะที่ขอบทาง ดินแห้งแล้วฝนบ่ตกแค่ มือสองมือดินแห้งแล้ว อย่างนี้เขาย้ายแล้วห้องเองดินแห้งแล้วจ้าดินแห้งแล้ว ดอกหน่อยหนึ่งปิลินี่ บานละนี่เฮ็ดเขาหน่อย ได้เห็ดทานหมู่หนึ่งเนาะพี่น้อง มันยังสิออก นุ่นๆนี่ คือเฮาสิฮู้ว่าเห็ดทานแท้ล่ะแต่ว่าก็อย่าไว้ใจ <laughs> เราเคยเราเคย <laughs> อันนี้เราเราเคยแบบว่า ไอเห็นมันนุ่นๆเนาะปกติ เห็ดถ่านขันเป็นขึ้นมันจะขึ้นใต้ใบไม้เนาะ เฮาก็ มื้อนั้นก็คิดว่าโอ๊ยมาหาเห็ดถ่านนี่ล่ะ มันคือเป็นนุ่นๆเนาะเห็ดถ่านมันขึ้นแม่นบ่เนาะแล้ว แล้วตีนเตะ เป็นไดเพิ่นดีดโตออกจากกล่องเพิ่นน่ะปึ้งอยู่นึง ไปย่างไว้คิดว่าว่าแมวเศร้ากับบาสนี่ล่ะจ้ะ เลื่อยไล่ไล่สามเหลี่ยม เออ ฉะนั้นเฮาก็บ่ควรไว้วางใจ <laughs> อยู่ใต้ใบไม้เป็นสิ่งที่มองบ่เห็นเลย จะ ได้หมู่หนึ่ง เนี่ยจ้ะ ตัดขาพร้อม บ่ได้ถ่ายให้มึงตอนแรก มา เอาอีก มองนี่ คือ ดอกหน่อยเล่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาตัดขา ทิ้งไว้ไม่เชื่อเรา ถ้าเราออกอยู่ไสเราจะปล่อยเชื้อขาวๆทิ้งไว้ เฒ่าแล้วแต่ว่าเราบ่เน่าง่ายเห็ดชนิดนี้ ถึงเราสิดอกใหญ่ ก็บ่เน่าง่าย ขานอนบ่จอคือสามารถกินได้ เอาไปนึ่งไปแกง มันสวยดีนะว่าไหมมันสวยดีนะ เออ อันนี้มือถือรุ่นนี้ถ่ายวิดีโอคือแบบ มันต้นยังละบัด <laughs> แต่ละมือแต่ละเดย์ มันคือดอกเหล้า สีม่วง จุ๋มจิ๋มน่ารัก สิ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เฒ่าแห้ง เฒ่าคัก เราอ่ะ เฒ่าเราเฒ่าเราเฒ่ามันฮ้อน อากาศมันฮ้อนคัก โอ้โห เอาขึ้นไปหมองเก่า มีคนบอกว่า เก็บเห็ดเถามาให้แน่เด้อเพิ่นจะไป ลงลงไห้เพิ่น แต่ว่ากินมันแห้งไหม <laughs> เห็ดขมกินมันแห้งนี่ดิ เอ่อเอาไว้ป้าดีกว่า นี่บ่เคยสังเกตดอกเหล้าจักเถื่อ ตัวนั้นเนี่ย แมงกะตอม วันนี้ได้เบรก ว่ามันหยอด ว่ามันหยอดอ่อนบัดมันดอก โอ้ย บ่โฟกัสให้ควายดีๆนะเนาะ <laughs> เมื่อจ้ะ